แสดงของเราครับคริสพีรวัตรสิงโตปราชญาวุฒนาบูและก๊อตจิทัศน์
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
โอ๊ย พี่สิงห์
โอ้ยก่อนอื่น welcome back พี่สิงห์
ตบมือ
ปรบมือนะครับ ยินดีต้อนรับกลับบ้าน บ้านหลังนี้อบอุ่นเสมอครับพี่สิงห์
คิดถึงมากเลย
นะดีใจมาก
กลับมาครั้งนี้ห้ามเรียกพี่สิงห์
ๆให้เรียกว่า
เขาบอกแล้ว
น้องสิงห์ครับ
ให้เรียกว่าน้องสิงห์13 ขวบ
13 ขวบนะ
แจ้งว่าเป็นน้องใหม่เป็นน้องใหม่ของGMMTVทั้งนี้ทั้งนั้นสองคนนี้นอกจากจะกลับมา reunion กันแล้วนะ
ครับ
ผู้กำกับซีรีส์ของเรื่องนี้เนี่ยคุณพดุงสมาจารย์เนี่ยก็คือเป็นผู้กำกับโซตัส
ว้าว
เนาะ นี่จะบอกว่าขนลุกเลยมันเหมือนกับครั้งแรกที่เราได้รู้จักกับพวกคุณมันเหมือนเราได้ดึงบรรยากาศนั้นกลับมาใหม่เนาะ
คิดถึงจริงๆเป็น้เรื่องที่แบบกรี๊ดมากๆนะฮะเราต้องบอกว่าพีรยาใจฟูแน่นอนพอได้เห็นไพลอตตัวนี้นะครับ
โอ เนาะ
คำถามแรกเลย
ครับ
ถ่านไฟเก่ามันติดง่ายจริงไหมครับคริส
อันนี้ต้องถามคนโลเลดู มันเป็นยังไงฮะถ่านไฟเก่า
ถ่านไฟเก่านี่ก็อย่างที่พูดแหละครับมัน ใช้ไม่ได้แล้วมันก็เปลี่ยน เหมือนในที่พูดเมื่อกี้เราทำไมไม่ใช้ถ่านใหม่
เพราะว่าถ่านไฟเก่ามันจุดไฟติดง่ายกว่าไงเนาะ
มันยังร้อนหรอหวันหรือฟื้นนะ
<laughs> รอมาลื้อฟื้น ครับผม
นะครับอ่ะ
ถ่านไฟฉายนะคะแล้วถ่านไฟฉาย ข้างแบบ เราเห็นวิกฤตวิสิงห์เนี่ยในตอนโซตัสเนี่ยในบทบาทของนักศึกษาเนาะ
ครับ
แต่กลับมาครั้งเนี้ยมันเป็นแบบกลับมาเจอกันในความสัมพันธ์ที่มันแบบอยู่ในวัยที่โตขึ้นนะทำงานประสบความสำเร็จรู้สึกไหมว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างหรือมันเติบโตไปอย่างไรบ้างในความสัมพันธ์ของเรา
คือมัน up ขึ้นเยอะมากฮะนอกจากเรื่องการทำงานเรื่องน้ำหนักก็ up ขึ้นเยอะมากเหมือนกันใช่ฮะทั้งคู่เลยตอนนี้ครับ
โตแล้วจะลดยากหน่อย
โอ้โตแล้วจะลดยากหน่อยเข้าใจกันดีนะครับพี่
ครับผม ครับผม
ครับก็จริงๆคือเป็นการกลับมาที่ชวนคิดถึงครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าทีมงานส่วนใหญ่ก็เป็นทีมงานที่มาจากโซตัสรวมถึงทั้งผู้กำกับด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็อัปเกรดขึ้นไปกว่าเดิมก็คือมีแม่กอจิแล้วก็มีอู๋ซึ่งแม่กอจินี่จริงๆคือเป็นแม่ของพี่สิงห์เลยนะ ใช่คือทุกคนตั้งใจอยากจะให้แม่ก๊อตมารับบทนี้มากๆครับเพราะฉะนั้นถ้าแม่ก๊อตในเรื่องจะมีผัวผัวเขาคือเวฟครูไปจงเท่านั้น
เพราะว่าได้เดินสายออกแฟนมีตมาแล้วทั่วโลก
ใช่
นะฮะทั่วประเทศและทั่วโลกนะฮะก็
มีไหมยังไม่มีไหม
มีลูกก็คือสามภาษาได้เลย
งานครอบครัวนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ของอู่นี่คือตั้งใจให้บทบาทนี้ต้องเป็นอู่เท่านั้นเลยครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยจะต้องตีกันเยอะมาก
เป็นผู้ประกาศที่แบบเหมือนคู่แข่งกันถูก
เป็นคู่แข่งกันใช่ครับผม
แต่เขาไม่ตีกับผมนะ
ทำไมฮะ
เอาไม้ไหนดีเอ้ยไม้นี้ดีกว่า
หล่อไหม
มันยังไงมันยังไง
จริงๆควบคุมฐานไฟเก่าใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมก็จะเป็นตัวแทนอีกหนึ่งคนครับที่จะมาดูว่าฐานไฟเก่าของคุณเนี่ยมันติดง่ายจริงหรือเปล่าแล้วมา เป็นตัวแทนของการดูว่าถ้าคุณดูแลเขาไม่ดีเนี่ยไม่แน่นะครับแฟนเก่าของคุณอาจจะมาเป็นของผมก็ได้นะ
โอ้ยโอ้ เข้าชาร์จ
ก็ต้องไปลองกันดูนะสิ
นะครับ คุณก็
แล้วอู๋กับกะจิจะได้กันใน episode ไหน
มีใช่ไหมคะ
นั่นเองค่ะอันนี้จริงเปล่าว่าเรื่องนี้จริงๆเราอยากเราด้วยความที่เราคิดถึงพี่คริสพี่สิงห์อะเนาะเรื่องนี้เนี่ยเป็นบทที่เขียนมาใหม่ เป็น original script สำหรับคุณสองคนเลยจริงๆป่ะฮะ
เป็น original script จริงๆครับผมแล้วก็ เรื่องหลายๆอย่าง production เกือบทั้งหมดเลยก็เป็นพี่ออฟ นะครับผม
พี่ออฟแบ็คออฟ
ครับ
เป็นคนช่วย
พี่ออฟพงษ์พัฒน์
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นะฮะ
พี่ออฟปองศักดิ์
ซึ่ง
พี่ออฟไหนนะครับ
พี่ออฟจุมพลมาช่วยค่ะ
อยู่ข้างหลังผมหรือยัง
ไม่คือพี่ออฟแบ็คพี่แบ็คออฟบอกว่าเรื่องนี้ถูกเขียนขึ้นมาใหม่ครับโดยการทำ research จากคริสสิงห์จริงๆเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คือจะบอกถึงความเป็นคริสสิงห์ทั้งในจอและนอกจอเลย
เป็นตัวตนมากๆห่างกับเรื่องสุดท้ายที่เล่นด้วยกันกี่ปีครับ
7
7 ปี
ประมาณน่าจะ
7 ปีไม่นับOur Sky กับคนละทีเดียวกันถ้าเป็นในเรื่องโซตัสเลย7 ปีครับ
ก็คือที่คู่กันนะที่คู่กันแบบสองคนอย่างนี้เดี๋ยวเราห่างหายจากการแบบพบปะกับแฟนๆอะ บนเวทีอะไรเงี้ยกี่ปีแล้ววะ
บนเวทีเหรอครับ
อ่ะถ้าล่าสุดเนี่ยคือพี่จิ๋มมาเป็นแขกรับเชิญใช่ไหมแต่ว่าที่แบบขึ้น fan meet หรือไปแบบคริสสิงด้วยกันอ่ะ
สองป่ะครับหรือว่า
2 ย่าง 3 นะพี่ถาครับกี่ปีแล้วครับ
เนอะ
2 ปี
พี่ถาชูแล้วพี่ถาชูอย่างนี้3
ก็คือเชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยนะคะคือคิดถึงคู่นี้มากๆแล้ววันนี้เราได้เนี่ยเห็นแค่ pilot ปุ๊บรู้สึกใจฟูแล้วแต่ไหนๆกลับมาทั้งทีเห็นบอกมีเซอร์ไพรส์ด้วย
มันต้องฟูกว่านั้น
เซอร์ไพรส์นั่นคืออะไรฮะ
ก็ให้บอกเลยเหรอ เลยใช่ปะ
ได้เลย
บอกได้เลย
อ๋อทีมงานครับผมขอดูเซอร์ไพรส์ที่ว่าหน่อยนะครับ
แรกบนโลกนะคะสำหรับพยาปาร์ตี้ซึ่งจะเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
วันที่ 15 มิถุนายนนี้ครับ
มิถุนายน
นะคะ
นะฮะซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการประกาศลงโซเชียลมีเดียของ GMMTV รอติดตามได้เลย
เดี๋ยวนี้เราปล่อยให้ตรงนี้ทุกคนได้เห็นเป็นครั้งแรกแล้วก็หลังจากนี้ตอนนี้เดินลงในโซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ GMMTV เรียบร้อยแล้ว ตื่นเต้นไหม คิดไปบ้างหรือยังคุณคริสแต่ทุกครั้งที่คุณมีคอนเสิร์ตมาเนี่ยคุณน่ะ วางแผนวาง sequence อะไรไว้เองตลอดเลยแล้วครั้งนี้กลับมาเจอกับพี่สิงห์ของคุณน่ะคิดไว้ในหัวแบบยังมีอะไรบ้าง
ครบทุกเพลงแล้ว
เราวางแผนเพลงกันเกือบเสร็จแล้วครับ
วันเนี้ย
คือนัดกันคุยเรื่องเพลงคุยงานเรียบร้อยครับ
เออ
ครับผม
พร้อมเลย
อ่า
ใช่ครับ
จริงๆจะมีคอนเสิร์ตวันนี้เลยก็ทำได้
ก็ทำได้
เดี๋ยวไม่ได้
เดี๋ยวรอไว้ก่อน
นะฮะ
และสำหรับทางเทยเที่ยวไทยนะคะเราไม่ได้ขึ้นเวทีให้กับคุณผู้ชมมากี่ปีแล้วคะ
ของเขาเป็นถ่านไฟเก่านะของเราเป็นถ่านหินไปแล้วนะคะ
เป็นฟอสซิลเป็นฟอสซิล
ไม่แน่วันหนึ่งอาจจะกลับมาแล้วก็ประกาศเทยแฟร์ก็ได้
ไม่มีเลย ก็คือว่านั่งรถเข็น
นะครับ
เป็นการกุศลอ่ะจะคุยได้นี่ก่อนอ่ะฝากหน่อยสำหรับตัว เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยกับการเติบโตของคริสสิงคิดว่ามันจะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็ชวนคุณผู้ชม ดูได้อย่างไร
ครับผมก็ไหนๆเรามาที่ยูเนียนทั้งทีไงเราก็จะต้องมีคอนเสิร์ต reunion ซะหน่อย
ครับ
นะครับผมพีรยาปาร์ตี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับชื่ออะไรนะ
Begin Again
พีรยาปาร์ตี้ Begin Again
ใช่ครับก็ Begin Again ก็ตามชื่อเลยครับเราจะทำให้บรรยากาศเก่าๆกลับมาพร้อมกับอัปเกรดขึ้นมาให้เป็นปัจจุบันและอนาคตมากขึ้นครับ
ส่วนในตัวซีรีส์นะครับผม Ex-Morning เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ ท้าทายความสามารถเราเหมือนกันเพราะว่า บอกตามตรงว่าเราก็ห่างหายจากการเข้าคู่หรือว่าแบบว่าแสดงร่วมกันค่อนข้างนานพอสมควรแล้วแล้วก็เหมือนช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ มีโอกาสได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จาก
หลายๆที่
ใช่
ครับ
แล้วก็มาทำงานร่วมกันอีกครั้ง
ครับผมก็ขอฝากด้วยอย่างพีรยาปาร์ตี้ Begin Again นะครับผมจะเปิดขายบัตรวันที่ 4 พฤษภาคมนี้ครับแล้วก็ไปเจอกันวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ
ครับผมนะฮะก็ต้องบอกว่ารอติดตามกันเลยแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้เห็นคริสกับสิงห์เนี่ยร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวัยที่โตขึ้นถ้าสมมติแบบเป็นคนคบกันเนี่ยก็คือพร้อมแล้วนะ
ที่จะ
อะไรนะก็พร้อมแล้วด้วยวุฒิภาวะคุณวุฒิอะไรต่างๆ
แล้วของคุณเมื่อไหร่พร้อมบ้างอ่ะ
อุ้ยเอาละสิ
แม่ตอนนี้ก็ต้อง
นะเพราะฉะนั้นนะคะขอเสียงกับ เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ
The Ex-Morning คร
คิดัถึงมากคิดถึงมากจริง
บ